นั่นครูชูเขาตบหน้าเธอเพื่อพวกเรางั้นเหรอ คุณกล้าตบหน้าฉันงั้นเหรอ อ้าว นี่ผมตบหน้าคุณไปงั้นเหรอครับคนอย่างผมจะไปกล้าตบหน้าด็อกเตอร์จากต่างประเทศที่ผอ.เกาเชิญมาด้วยตัวเองอย่างครูว่านได้ยังไงล่ะครับเมื่อกี้พวกเธอเห็นครูตบหน้าครูว่านไหมไม่เห็นนะครับไม่เห็นจะเห็นเลยอะไรวะคือไม่เห็นจะเห็นไม่เห็นเลยค่ะ นี่แก พวกเธอฟังนะ พวกเราทุกคนนั้นล้วนมีหน้าที่เป็นของตัวเองเราก็ต้องให้ความเคารพพวกเขาไม่ว่าจะเป็นแค่รปภ.หรือว่าจะเป็นถึงข้าราชการพนักงานบริการหรือพ่อครัวแม่ครัวถ้าไม่มีพวกเขาชีวิตของพวกเราก็คงจะลำบากเหมือนกันวันนี้ครูว่านตั้งใจสอนบทเรียนในชีวิตให้พวกเราครูว่านแสดงให้เราได้เห็นถึงคนที่มีการศึกษาสูงแต่มีจิตสำนึกต่ำซึ่งเขานั้นประสบความสำเร็จมากพวกเรานั้นตบมือให้กำลังใจกับครูว่านเขาหน่อยเร็ว เอ้ยเขาให้ตบมือเหรอวะเอาสิเอาสิตบมือเลย ไอ้บ้าชูแกรู้ไหมว่าฉันน่ะเป็นใครถ้าฉันอยากจะให้แกตายคำพูดคำพูดเดียวของฉันก็ทำได้แล้ว ไม่ได้นะครับครูว่านใจเย็นๆไว้ก่อนครับ มันน่ะเป็นคนตบฉันนะแล้วพวกแกมาจับฉันไว้ทำไม เอ๊ะจริงสิ คุณยังไม่ได้ขอโทษพวกเขาเลย เฮ้อ กระบองไฟฟ้าของฉันน่ะมันหายไปไหนแล้วเมื่อกี้ยังอยู่ในมือฉันอยู่เลย ถ้าฉันไม่ขอโทษแล้วแกจะทำไมยะ ผมก็จะเอาไอ้นี่ช็อตคุณยังไงล่ะทันใดนั้นเองชื่อหยุนก็ได้เอากระบองไฟฟ้าที่ฉกมาจากรปภ.หน้าบากช็อตเข้าไปที่คุณครูว่านทันที อ๋อ อยู่นี่นี่เอง หีแก ชูหยุนแกคอยดูเถอะฉันจะไปหาผอ.แกน่ะซวยแน่ ภาพตัดกลับมาที่ห้องผู้อำนวยการผอ.ซินหลานก็คิดบางอย่างอยู่ในใจ ช่วงนี้มีแต่เรื่องวุ่นวายแถมเหมืองแร่ที่ตระกูลเรานั้นเป็นคนพบเจอก็คงจะโดนจ้องเล่นงานอยู่แน่ๆหืมอะไรน่ะ เมื่อประตูเปิดออกมาครูว่านก็ได้วิ่งเข้ามาหาผอ.ซินหลาน ซินหลานเธอต้องช่วยฉันนะชูหยุนน่ะมันมารังแกฉัน เพียงเวลาไม่นานว่านเสี่ยวหลินก็เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ซินหลานฟัง โห จากที่เล่ามาทั้งหมดก็เหมือนว่าชูหยุนน่ะจะทำเกินไปจริงๆนั่นแหละ แต่ว่าครั้งนี้ปัญหาที่คุณครูว่านก่อนั้นมันใหญ่กว่านะคะพี่น่ะรีบไปขอโทษรปภ.ก่อนเลยที่เหลือค่อยมาว่ากันทีหลัง เธอเราเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะสิหลานทำไมเธอถึงเข้าข้างคนอื่นล่ะ โหโห อย่ามาทะเลาะกันก็เพราะฉันเลยนะสาวๆในเมื่อครูว่านั้นไม่ยอมงั้นเรามาพนันกันไหมล่ะ เฮ้อพนันอย่างนั้นเหรอมีแต่พวกชั้นต่ำอย่างคุณเท่านั้นแหละที่ชอบใช้วิธีนี้น่ะแต่ฉันก็ไม่กลัวหรอกนะจะพนันอะไรล่ะ คะแนนสอบประจำเดือนของห้อง18กับห้อง17ฮ่าฮ่าถ้าอย่างนั้นคุณก็แพ้แน่นอนแล้วล่ะฉันน่ะเป็นครูประจำชั้นของห้อง17นะ เด็กๆของฉันน่ะได้คะแนน top ของโรงเรียนมาโดยตลอดแต่ของคุณก็ top นะ top บ๊วยน่ะและนี่คุณก็คงจะไม่ได้คิดเอาร่างกายของคุณมาเดิมพันหรอกนะ อย่างคุณน่ะเหรอครับเห็นหุ่นไกลๆผมน่ะก็คงจะชอบนะแต่พอเห็นหน้าก็หมดอารมณ์แล้วล่ะครับส่วนสิ่งเดิมพันนั้นก็ง่ายมากๆใครแพ้ก็ออกจากซานจงไปก็แค่นั้น ถ้าอย่างนั้น คุณน่ะก็เตรียมตัวออกจากโรงเรียนได้เลยนะคะครูชู สองคนนี้เนี่ยไม่เห็นหัวผอ.อย่างเราอยู่ในสายตาเลยหรือยังไงไม่ได้แล้วต้องเข้มงวดมากกว่านี้โดยเฉพาะกับตาชูหยุนเนี่ย เอ๋ อะคุณจะทำอะไรน่ะ อย่าขยับนะตรงนั้นน่ะ อย่าขยับ ชูหยุนไหนตั้งสติไว้ก่อนสิที่นี่มันโรงเรียนนะ ทันใดนั้นเองชูหยุนก็เอามือเอื้อมไปหยิบกระดุมเม็ดหนึ่งที่ติดอยู่บนเสื้อของซินหลาน ฮะอะไรน่ะ กระดุมฉันมันหลุดง่ายจริงๆทันใดนั้นเองชูหยุนก็ได้ทำลายเม็ดกระดุมเม็ดนั้น เครื่องดักฟังอย่างนั้นเหรอผอ.ซินหลานมีของดีเหมือนกันนะครับคุณนาดูเหมือนว่ามันจะบิ๊กเบิ้มมากกว่าเมื่อก่อนอีกนะครับ ชูหยุน นายน่ะช่วยทำตัวให้มันจริงจังสักหน่อยจะได้ไหมฮะ จบจ้า แล้วติดตามตอนต่อไป